ใครอะ ออกมา บอกให้ออกมาไง ทำอะไร นี่คุณเป็นใครเนี่ย
คุณเจ้าหน้าที่คะคุณเจ้าหน้าที่คะอย่าไปทำอะไรมันเลยค่ะ ไอ้ยศมันเป็นคนสวนค่ะมันสติไม่ค่อยดีค่ะ
ขอโทษนะครับ
คุณเขาเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นผู้ร้าย ขอโทษคุณเขาซะ เร็ว
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ
ป้าครับ ตึกข้างหลังเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะตึกมันร้างไม่มีคนอยู่มาตั้งนานแล้วค่ะ ถ้าคุณจะเดินดูนะคะไปด้านนี้ดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไอ้ยศไอ้บ้านี่เองทำอะไรลงไปเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้นะ ฉันไม่รู้มันเป็นเจ้าหน้าที่เห็นมันเดินมาฉันกลัวว่าจะไปเจอ
แมงมุม เองยังไม่เอาไปทิ้งอีกเหรอ
ใช่
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาจับได้นะซวยกันหมดแน่เลย แกรีบเอาไปทิ้งเลยนะ ก่อนที่เขาจะจับได้
แต่ตอนเนี้ย ฉันขอเงินป้าก่อนได้ไหมฉันกลัวมากเลยฉันอยากจะหนี
ได้ แต่แกต้องไปจัดการเรื่องแมงมุมให้เรียบร้อย แล้วค่อยกลับมาเอาเงิน จัดการให้เรียบร้อยล่ะ
เอาไงดีวะ หรือว่าจะเผาให้หมดเลยวะ
แดน เฮ้ย เอาไงวะตามไหม
เป็นยังไงบ้างคะ
เท่าที่เราตรวจสอบเนี่ย ไม่พบว่าอะไรผิดปกติครับ เราก็เลยสรุปคดีนี้ได้ว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่ใช่การฆาตกรรม
ค่ะ
ยังไงขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนหลายครั้ง
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ค่ะ
แกอย่าคิดว่าแกรอดคนเดียวนะ
ก็ถือว่าโชคดีนะป้า
เอาอย่างนี้ บ้านเดี๋ยวเราขายแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง แล้วก็ทางใครทางมัน จบกันไป
เป็นข้อเสนอที่ไม่เลว แต่ป้ารู้จักคนเยอะมากกว่าฉันก็หาคนมาซื้อก็แล้วกัน
ไอ้ยศเองจะมาที่นี่อีกทำไมเจ้าหน้าที่เขาเพิ่งหายสงสัยเพิ่งกลับไปเมื่อเย็นนี่เอง
หายสงสัยกลับไปก็ดีเลยไงป้า แล้วนี่ ป้าเอาเงินมาให้ฉันมาฉันให้หนี
เอามา อ่ะเอาไปแล้วก็หลบไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่ง
เอ้ยแต่นี่ป้า เงินแค่นี้มันไม่พอหรอกป้า
เออเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวข้าส่งไปให้ที่หลังนะ
นี่ป้า ฉันช่วยป้าเนี่ยฆ่านายอำนาจนะ และยันมานายองอาจ ป้าให้ค่าตอบแทนฉันแค่นี้เหรอ ฮะ มันไม่พอหรอกเว้ย
อ๋อไม่พอก็ไม่พอสิบอกว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้เหรอนี่
เอ็งจะทำอะไรคะ
แกอย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะฉันจะฆ่าแกไง ฉันบอกให้เอาเงินมาเอาเงินมา
อย่าขยับ วางมีดลง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คุณเจ้าหน้าที่จับมาเลยค่ะมันทำลายร่างกายฉันค่ะ คุณเจ้าหน้าที่จับฉันทำไมคะ
นายสมยศ คุณชวีวัน คุณสองคนถูกจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ไม่จริงค่ะไอ้ยศมันฆ่าคนเดียวค่ะไอ้ยศมันเอาแมงมุมไปฆ่าคุณองอาจค่ะฉันไม่เกี่ยว
พอเถอะครับ ได้เวลาพูดความจริงแล้ว
สรุปว่าสารพิษอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของคุณองอาจ คือไซยาไนด์งั้นเหรอ
ครับ ลำพังเฉพาะพิษของแมงมุมชนิดเนี้ยไม่น่าจะส่งผลอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ แต่เมื่อรวมกับสารไซยาไนด์ในร่างกายของเขาเนี่ยทำให้พิษรุนแรงมากขึ้นครับจนเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
สารไซยาไนด์ คนใกล้ตัวงั้นเหรอ
ครับผู้กอง
สาเหตุการตายของคุณองอาจ อาจจะไม่ใช่แค่อย่างที่เราคิดแล้วล่ะ นำตัวคุณพรทิพย์มาสอบสวน
รับทราบครับ ฉันตามไป
สมน้ำหน้านางชวี นี่ถ้าแกอยู่เฉยๆนะ ป่านเนี้ยไอ้แก่ก็คงตายด้วยไซยาไนด์ของฉันอยู่แล้ว แต่เป็นแบบนี้ก็ดี แกจะได้รับเคราะห์ไปคนเดียว ส่วนฉันก็จะได้รับทรัพย์สมบัติ แล้วบินไปเสวยสุขอยู่ที่เมืองนอก ในขณะที่แกใช้ชีวิตอยู่ในคุก
คุณองอาจ
มันวางยาฉัน มันหวังจะหุบสมบัติของฉัน ฉันไม่ยอม
สมบัติพวกนั้นไม่ใช่ของใครอย่างแท้จริงหรอกนะครับ คุณตายไปคุณก็เอาไปไม่ได้ ส่วนเขาเองก็ไม่สามารถครอบครองมาได้ตลอด
แต่มันมีส่วนจะไปจะตาย มันต้องชดใช้
เขาได้ชดใช้แน่นะครับคุณองอาจ เขาจะได้รับโทษตามกฎหมาย ปล่อยให้มันเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ อย่าให้บาปติดตัวคุณ เพราะความโลภของคนอื่นเลย
เชื่อผมนะครับ
สรุปว่าการฆาตกรรมครั้งนี้ เป็นฝีมือของคนถึง3 คน
ใช่ครับ คุณพรทิพย์รับสารภาพว่าเป็นคนใส่ไซยาไนด์ลงในเครื่องดื่มและอาหารของคุณองอาจเป็นระยะเวลานานโดยตั้งใจให้ค่อยๆป่วยและเสียชีวิต
ส่วนป้าชวีเนี่ย ก็ให้หลานชายชื่อนายศกับผู้กองเอาแมงมุมพิษตัวนี้เนี่ยใส่ในลิ้นชักที่โต๊ะทำงานของนายองอาจ
พิษจากแมงมุมที่กัดนายองอาจรวมกับสารไซยาไนด์ที่อยู่ในร่างกายของเขาเนี่ยทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน
เขายังสารภาพอีกครับว่าเคยทำวิธีนี้กับนายอำนาจพ่อของนายองอาจแต่พอเปิดพินัยกรรมออกมาเนี่ยก็ระบุว่ายกมรดกทั้งหมดให้กับนายองอาจ เขาก็เลยลงมือซ้ำอีกครั้งนะครับ
ไม่ได้นัดแนะกัน แต่เจตนาฆ่าเหมือนกัน สรุปว่างานนี้ ทั้งคุณองอาจ คุณอำนาจ แล้วก็แมงมุม ต่างเป็นเหยื่อของความโลภจริงๆ เอาละ ปิดคดีได้
เฮ้ย สรุปว่ากลายเป็นการฆ่ากันเพื่อหวังสมบัตินี่เอง
ใช่จ้ะใจคนเรานี่มันน่ากลัวจริงเลยเนาะ
ใช่ครับที่เขาบอกว่าใจคนเนี่ยนะมันอ่านยากเขาเรียกว่า ยากแท้ที่จะอย่างถึง นึกจะร้ายก็ร้ายขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ พิษร้ายยิ่งกว่ายิ่งแมงมุมอะไรทา
เหยินทารันทูล่า
ทารันทูล่าเนี่ยแหละครับ
จากผมเห็นด้วยนะครับคนเราเนี่ยสามารถทำร้ายกันด้วยพิษที่รุนแรงที่สุดเลยนะครับ
มีส่วน
อะไรกันคะคุณดินแดน คนมีพิษที่ไหน
เอ้ามีสิครับ ผมนี่แหละคนหนึ่งตั้งแต่โดนหมวดใส่พิษมานะผมเนี่ยทรมานทุกวันเลยครับจ่า
มีประเด็นแล้ว
พิษอะไร
ก็ พิษรักไงครับ
ความโลภเป็นกิเลสที่อยู่ใกล้ตัวของมนุษย์ กิเลสมักครอบงำจิตใจได้โดยง่าย กิเลสทำให้มนุษย์เดินเข้าไปสู่ความมืดดำ ดังนั้น เราควรตระหนักอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเราได้โดยตลอด ไม่มีอะไรที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน แม้แต่ร่างกายของเรา ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจ และจบลงที่ใจ ปล่อยเป็นไปตามเวรกรรมของเขาดีกว่า
ความดี ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญโอ้ นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กๆที่แสนสูงค่า ทำดี ก็ต้องได้ ดี